รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
ชายไทยเมื่ออายุครบบวชจะต้องบวชให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต เพื่อทดแทนพระคุณพ่อแม่ ให้ท่านได้เกาะชายผ้าเหลือง และเพื่อศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมทั้งสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สร้างกุศลอันยิ่งใหญ่ให้กับตนเอง บิดา มารดา และญาติมิตร และในวันนี้รายการลุยสยามจะตามครูเกรกไปร่วมงานประเพณีบวชพระ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวการบวชของไทย กับลุยสยามในตอน พิธีกรรมการบวชครับ
ลุยสยาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการลุยสยาม แล้วตอนนี้นะครับที่จะอยู่ที่วัดคลองเจ้า พูดถึงความแตกต่างของวัฒนธรรมฝรั่งอเมริกาและไทย โอ้โห มันต่างกันมากที่คนอเมริกาจะนับถือศาสนาคริสต์แต่ส่วนมากคนไทยก็จะนับถือศาสนาพุทธ แล้วในศาสนาพุทธนะครับ จะมีการบวชซึ่งผมเองนะครับ ไม่เคยเห็นในชีวิตจริงนะครับ แล้วสงสัยว่างานบวชมีความเชื่อ ความหมายและขั้นตอนอะไรยังไงนะครับ ถ้าอยากรู้เหมือนผมนะครับ การบวชมันสำคัญแค่ไหนนะครับ เราจะหาคำตอบพร้อมกันนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้Teacher Greg กำลังเดินทางตลอดอยู่นะครับ แต่วันนี้มาหางานบวชนะครับ แล้วที่บ้านจะจัดงานบวชนะครับ ได้ยินไหมครับ คุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมครับ โอ้โห เสียงดนตรีชัดๆเลยนะครับ แสดงว่างานบวชอยู่ทางนี้แน่นอนนะครับ ไป
ความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของพุทธศาสนิกชนตามประเพณีปฏิบัติในการบวชนั้น ชายไทยจำเป็นต้องมีความรู้และเข้าใจในสัจธรรม ความจริงของชีวิต เพราะพระพุทธศาสนาเป็นหลักคำสอนแห่งความจริงในโลก ที่สอนให้มนุษย์รู้สาเหตุของการเกิด แก่ เจ็บ และตายคำว่าบวชมาจากศัพท์คำว่าปวชะ แปลว่างดเว้น คือเว้นจากกิจบ้านการเรือน มาบำเพ็ญเพียรทำกิจพระศาสนา ซึ่งหากเป็นสามเณรจะเรียกว่าบรรพชา แต่ถ้าเป็นพระภิกษุจะเรียกว่าอุปสมบทครับ
เอาละคุณผู้ชมมันเริ่มแล้วนะครับ งานบวชแล้วมันจะเริ่มจากการตัดผมหรือโกนหัวนะครับ แล้วตอนแรกผมเองเข้าใจผิดคิดว่าจะโกนทั้งหมดนะครับ แต่ไม่ใช่แบบนั้นจะให้คุณยายคุณปาเอ้ยคุณปู่คุณยายคุณปู่ตัดก่อน เพราะว่าคนไทยจะเคารพ ผู้มีอายุสูงนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรตินะครับ จะให้ผู้ใหญ่ตัดผมก่อนนะครับ ในการบวชจะมีโกนผมหรือภาษาอังกฤษว่า shave ครับ shave
การโกนผมนาคจะเริ่มจากพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ จะเป็นผู้ขลิบผมให้นาคเป็นปฐมฤกษ์ซึ่งตามประเพณีการบวชพระที่ปฏิบัติโดยทั่วไปนั้น ผมนาคที่โกนแล้วจะห่อด้วยใบบัว แล้วนำไปวางไว้ใต้ร่มโพหรือนำไปลอยที่แม่น้ำโดยเชื่อว่าจะทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุข ซึ่งสถานที่ในการปลงผมนั้นจะปลงที่บ้านหรือที่วัดก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสะดวก แต่มีข้อปฏิบัติที่ยึดถือกันคือ จะต้องปลงผมก่อนวันบวช1 วัน และนุ่งขาวห่มขาวก่อนเข้าพิธีทำขวัญนาคต่อไปครับ
สวัสดีครับ ลุงสมศักดิ์ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
โอ้โหแน่นอนว่านะครับที่นี่จะจัดบวชใช่ไหมครับ
ครับ ครับอายุ20 ปีถึงจะได้บวชได้
อ๋อ20ขึ้นใช่ไหมครับ
20 ขึ้นต้อง20เต็มถึงจะบวชได้นะ ถ้ามีคดีหรือมีอะไรมีภาระอะไรก็บวชไม่ได้ต้องให้บริสุทธิ์
อ๋อต้องทำใจแบบบริสุทธิ์ด้วย
ต้องใจบริสุทธิ์ด้วย
แล้วบวชได้กี่ครั้งในชีวิตนะครับ
บวชได้เรื่อยแหละ2 ครั้ง3 ครั้งได้นะแต่ถ้าอายุเกินแต่60บวชไม่ได้เพราะกรมศาสนาไม่ให้บวช
ได้ <laughs> ก็เป็นประเพณี
ประเพณีถ้า60ไปแล้วเขาไม่รับบวช
แล้วคุณลุงนะครับจำได้หรือเปล่าครั้งแรกในชีวิตที่มาบวช
ได้ก็อายุ20 ป่าเนี่ยนะ20 ป่าต้นๆ 20 21 22ตอนที่บวช
ครับ แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ก็ดีใจอ่ะ ดีใจที่ได้บวชนะ
ใช่เราเห็นว่ามีญาติโอ้โหหลายๆคนนะครับมีความสุขนะครับ
เยอะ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  เนี่ยเราจะเตรียมตัวไปกราบลาอุปัชฌาย์ที่วัด
นั่นแหละนะครับคุณผู้ชมเราจะไปที่วัดนะครับจะจัดประเพณีต่ออยากไปด้วยกันใช่ไหมครับมา
เรา จะไปที่ ไป
ไปเลย
การบวชเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาของคนไทยที่นำประโยชน์หลายประการมาสู่ตัวของผู้บวช ครอบครัวและสังคม ช่วงวัย 20 ปีถือเป็นวัยคึกคะนอง ชายในวัยนี้มักเลือดร้อน หากได้บวชอยู่ในร่มเงาของผ้ากาสาวพัสตร์ก็จะช่วยให้จิตใจสงบ ลดการเกิดภัยต่างๆได้พอสมควร โดยเฉพาะภัยที่เกิดจากการทะเลาะวิวาท การขาดสติ ผู้ที่เข้ารับการอุปสมบทและเป็นผู้สืบทอดพระศาสนาทำให้มีโอกาสได้ซึมซับคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามากขึ้น อันจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตในภายหน้าสืบต่อไป และเมื่ออยู่ในเพศบรรพชิตจะมีกระบวนการกล่อมเกลาให้พระภิกษุเป็นผู้มีความสะอาดทางกายทางวาจาและทางใจครับ
ลุยสยาม ลุยสยาม
ปากหวานเจ้าเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินหวานแม่คุณทูลหัวก็อย่ามัวลืมบ้าน
เอาล่ะคุณผู้ชมด้านหลังผมนะครับจะมีการแห่นะครับ แห่ไม่ได้เข้าวัดนะครับจะขึ้นบ้าน การบวชนะครับเพิ่งเริ่มนะครับแต่มาดูกันว่ามันสนุกแค่ไหนนะครับก็จะมีดนตรีการร้องเราญาติมารวมมีความสุขมากเลยนะครับผมเองสงสัยว่าเอ๊ะงานบวชจะมีแบบนี้ด้วยเหรอโอ้โหมันสนุกมันแต่ผมเองดู อยู่นิ่งๆไม่ได้แล้ว ผมจะไปรวมกับญาตินะครับ ไปด้วยกัน
ตามประเพณีไทยนั้นเมื่อลูกชายบ้านไหนถึงเกณฑ์จะบวชพระแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะจัดการให้ผู้บวชนำดอกไม้ธูปเทียนแพใส่พานไปบอกกล่าววงศาคณาญาติที่นับถือส่วนเพื่อนบ้านก็จะร่วมกันสร้างเสียงดนตรีที่ดังกังวานเพื่อบอกถึงงานบุญที่อยากให้ทุกคนมาร่วมกันแสดงความยินดีผ่านการร้องเล่นเต้นที่เต็มไปด้วยความสุขและความสนุกสนานครื้นเครงและนี่เป็นหนึ่งในกุศโลบายที่ต้องการให้ผู้บวชได้ปลงและตัดขาดจากอบายมุขต่างๆเหล่านี้ให้ได้ทั้งหมดครับ
แล้วในงานบวชนะครับโอ้โหมีคนเยอะแยะมากมายนะครับซึ่งจะมีญาติ คนเยอะมากนะครับคำนี้นะครับญาติภาษาอังกฤษว่า relatives ครับ relatives เติม s ด้วยเพราะว่ามัน พหูพจน์ คนเยอะมากนะครับ relatives นั่นเองครับ เปียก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 อ้าวฝนตก ฝนตกนะครับแต่อย่าเพิ่งห่วงนะเพราะว่าญาติและทุกคนนะครับยังอยู่ที่นี่นะฮะไม่มีคนหนีกลับบ้านยังสนุกอยู่นะครับแล้ว เริ่มมีกลิ่นหอมนะครับ ในงานบวชนะครับเป็นประเพณีไทยต้องมีอาหารกินแน่นอนนะครับเรามาดูกันว่ามีอาหารพิเศษอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ น่ากินมากเลยอ่ะเมนูอะไรครับ
บอกเขาเลยบอกเขาเลย
จะมี อ๋อวุ้นเส้นกับกุ้ง โอ้น่ากินมากเลยขอชิมหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ โอ้โห
อร่อยไหม
อร่อยมาก ใครเป็นแม่ครัวนะครับ หลายๆคนใช่ไหม ประมาณ4-5 คน แล้วแม่ทำเมนูอะไรบ้าง ก็จะมีวุ้นเส้น จะมี
ต้มย
ต้มยำ
มาดูในหม้อเลย
ดูได้ใช่ไหม จะให้แม่ครัวเปิดให้ โอ้โห ต้มยำ
ต้มยำต้มยำขาหมูต้มยำขาหมูก็เรียกต้มยำต้มแซ่บ
โอ้ น่ากินมากเลยอ่ะ
ต้มหน่อไม้
หน่อไม้ ใส่หมู
จ้า
โอ้โห ที่จะเลือกไม่ได้ ต้มยำน่ากิน หน่อไม้น่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้น
เมื่อกี้ที่ผมชิมอยู่แล้วนะครับ อร่อย พูดเลยนะครับ มันอร่อย คุณหมอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห คุณผู้ชมนะครับ ที่โชคดีมากนะครับ ที่มีผู้รู้เกี่ยวกับงานบวช โอ้โห มีหลาย ๆคำถามในใจนะครับ อยากจะถามว่าการบวช งานบวช มันคืออะไร มาจากไหน
เอาคำว่าบวชก่อน
ครับ
บวชนี่แปลว่าละ แปลว่าปล่อย
อ๋อเหรอ
แปลว่าวาง แปลว่าเสียสละ
ครับ
ทีนี้การบวชในพระพุทธศาสนาของประเทศไทยเนี่ย มีกันมาตั้งนานแล้วเป็นธรรมเนียมเป็นประเพณี แต่จริงๆแล้วมีมาก่อนหน้านั้นตั้งแต่สมัยพุทธกาล
ครับ
แล้วก็ทีนี้พอศาสนาพุทธเข้ามาในประเทศไทย นั้นผู้ชายไทยที่อายุครบ 20 ปีบริบูรณ์
ใช่
เขากำหนดให้บวช
บวชเพื่ออะไรครับ
บวชถ้าเป็นคติในประเทศไทยคือ 1 ทดแทนพระคุณของพ่อของแม่
ครับ
อันที่ 2 สืบทอดอายุของพระพุทธศาสนา
อ่า
อันนี้คือหลักสำคัญ แต่ทีนี้อาจจะสงสัยว่าทำไมงานบวชในประเทศไทยไม่เหมือนที่ต่างประเทศ
เออมันแปลกดีนะครับคุณหมอมันต่างกันยังไงครับ
มันต่างกันมากเพราะประเทศไทยเขามีประเพณีเขาเรียกว่าการทำขวัญนาค
ควันหน้าคืออะไรครับ
ขวัญนาคคือเป็นการให้เรียกขวัญ เป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจให้กับคนที่จะบวช คือเป็นลักษณะการพูดให้กำลังใจ
อ๋อ
เพราะว่าคนที่บวชไปแล้วคือมันต้องละต้องปล่อยวางจากเคยกิน3มื้อต้องเหลือ2มื้อ
ครับ
มันก็เลยเพื่อจะให้เป็นกำลังใจให้กับคนที่จะบวช
แสดงว่าที่ไทยต้องมีหมอด้วยเป็นขั้นตอนสุดท้าย
ใช่เรียกว่าหมอทำขวัญนาค คนที่โกนผมนุ่งห่มผ้าขาว แต่เขาไม่ได้เรียกนายแล้วเขาจะเรียกนาคแล้ว
อ๋อเป็นนาค
มันมีที่มาอีกพญานาคเนี่ยเป็นสัตว์เดรัจฉานอยากจะบวชในพระพุทธศาสนา แต่ตัวเองเป็นสัตว์เดรัจฉานบวชไม่ได้
ไม่ได้
แปลงกายมาเป็นมนุษย์มาขอบวชนะพระพุทธเจ้าบวชให้พอบวชแล้วร่างกายกลายกลับไปเป็นสัตว์เป็นงูยักษ์เป็นพญานาคเหมือนเดิม
ครับ
ก็ไล่สึกออกไปร้องห่มร้องไห้เสียใจว่าเอาแม้ตัวเองไม่มีบุญไม่บวชไม่เป็นไร ใครก็ได้ที่จะบวชขอให้เอาชื่อตัวเองนำหน้าได้ไหม
อืม
จึงมีคำว่านาคนำหน้าของผู้ชายที่จะบวช
เอ๊ะหมอครับ
ครับ
ผมเองดูไม่ออกมีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ มันใช้สำหรับอะไร
ที่เราเห็นเนี่ยก็เรียกพานแว่นฟ้า ข้างในจะมีผ้าไตร
ครับ
มีไตรที่จะเอาไว้สำหรับคนที่จะบวช คือเปลี่ยนจากเสื้อผ้าที่เราใส่เป็นจีวร นี่ก็จะใส่พานแว่นฟ้า
อ๋อ
แล้วก็จะให้คุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องเนี่ยเป็นคนถือไปที่วัดสิ่งของพวกนี้ก็จะมีของที่จะไปถวายพระ
ครับ ครับแล้วเอ๊ะสงสัยนิดหนึ่งนะครับในพิธีขวัญนาคนะครับ
ครับ
ต้องทำยังไงตั้งแต่แรกจะทำอะไรครับ
ตั้งแต่แรกเริ่มเลยก็คือให้ผู้ที่จะบวชเข้ามาสู่ในพิธีเขาเรียกว่าจะมีต้นบายศรีแล้วก็เราก็จะเริ่มตั้งแต่การไหว้ครู
ครับ
เชิญเทวดาตามคติธรรมเนียมของพุทธศาสนา แล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของการบวช
อืม
จากนั้นก็สอนให้คนที่จะบวชได้รู้สำนึกถึงพระคุณของคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ แล้วก็เราก็จะสอนว่าบวชเข้าไปแล้วจะต้องทำอย่างไร แล้วก็ตามด้วยการเรียกขวัญเรียกขวัญคือขอให้ขวัญจงมาขวัญที่เคยตกใจอะไรนี้ขอให้เจ้าจงมีกำลังใจที่จะบวชต่อไปในวันรุ่งพรุ่งนี้
อ๋อ เราจะพบกับความสำเร็จในชีวิต
ใช่ ก็มีอยู่แค่นี้เรื่องการทำขวัญนาค
ฮะเป็นพิธีที่มีประโยชน์สวยมาก
ใช่ครับผมว่านั่นเป็นหนึ่งเดียวของพุทธศาสนาในไทยนะถ้าศาสนาพุทธที่อินเดียเนปาลศรีลังกาเขาไม่มีพิธีทำขวัญนาคแบบนี้
ฮะ
ใช่มีประเทศไทยที่เดียว
ที่ไทย ที่เดียวในโลก
แล้วก็ใช่แล้วก็ในบรรดาสี่ภาคเนี่ย ก็ จะคล้ายๆกันจะคล้ายๆกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้ภาคเหนือแล้วก็ภาคกลางแต่ส่วนใหญ่พิธีทำขวัญนาคเขาจะเน้นภาคกลางซะส่วนใหญ่
อืม
ในทุกขั้นตอนของการทำขวัญนาคมีการสอดแทรกคำสอนที่หมอขวัญถ่ายทอดไว้อย่างน่าสนใจครับเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกเรียกว่าการขัดสักเคหรือชุมนุมเทวดามาร่วมอำนวยอวยชัยในการทำขวัญนี้และเป็นสักขีพยานในการบวช 2. การกล่าวการปฏิสนธิหรือการเกิดก็คือก่อนจะเกิดลงมาเป็นมนุษย์ได้นั้นมันต้องเป็นอะไรมาก่อน 3. การแพ้ท้องของแม่จนถึงการคลอดลูกตอนนี้หมอขวัญจะกล่าวถึงตอนที่แม่อุ้มท้องเรามาตั้งแต่เดือนที่ 1 จนถึงเดือนที่ 9 ว่าแม่มีอาการอย่างไรบ้าง 4. พิธีการเชิญขวัญนาคคือจะทำพิธีเรียกขวัญนาคที่เคยไปอยู่ยังที่ต่างๆให้กลับมาสู่ตัวพ่อนาคที่จะบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ 5. เบิกบายศรีและทำพิธีเวียนเทียนเป็นการทำพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่พ่อนาคนั่นเองครับ
เอาละคุณผู้ชมนะครับ ด้านหลังผมนะครับ เขาจะเริ่มพิธีขวัญนาคนะครับ ซึ่งเป็นพิธีในงานบวช แต่ได้ยินว่ามันจะใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีพวกเต้นร้อง สวดมนต์มาผสมกันนะครับ ผมเอง ฟังไม่ออกบางทีนะครับ มันจะใช้ภาษาโบราณด้วย แต่ผมว่าเป็นพิธีที่สวยงามนะครับ แต่อย่าเพิ่งไปนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ช่วงเช้าเราจะแห่จากบ้าน ไปที่วัดนะครับ วัดคลองเจ้านะครับ มาดูกันว่าพิธีบวชมันสวยงามแค่ไหนนะครับ
ลุยสยาม ลุยสยาม
อรุณสวัสดิ์สวัสดีตอนเช้า Good morning โอ้โห เช้าเช้าแบบนี้นะครับ ญาติมารวมกันหลาย ๆ คนนะครับ มีคนขี่มอเตอร์ไซค์คนเดินด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราจะแห่จากบ้านนะครับ นาคจะแห่จากบ้านไปที่วัดแล้วจะมีพิธีต่อด้วยนะครับ เอ๊ะมันจะเป็นยังไง ผมจะไปด้วยกันนะครับ พร้อมยัง ไป เอาละครอบครัวมาแล้วนะครับ เรียบร้อยแห่จากบ้านถึงวัดเรียบร้อยนะครับ เราดูหน้าตาพ่อแม่นะครับ โอ้โห มีความสุขตั้งใจทำพิธีนาคอย่างนี้นะครับ เราญาติไม่ได้หนีนะครับ ทุกคนยังอยู่นะครับ แล้วบรรยากาศก็ ตอนแรกมันสนุก แต่มากกว่านั้นเป็นโอกาสพิเศษนะครับสำหรับนาคสำหรับครอบครัวด้วยนะครับ เขาจะเข้าในโบสถ์ เราจะเวียน3รอบแล้วตามพิธีดั้งเดิมนะครับ ทุกคนเตรียมตัวอยู่นะครับ แต่งชุดพร้อม มีเครื่อง บวชมาด้วยนะครับ แล้วนาค เตรียมตัวด้วยนะครับ เตรียมใจทำใจบริสุทธิ์ แล้วในงานบวชนะครับจะมีความเชื่อด้วย เชื่อว่าคนแรก ที่ลำสวยๆนะครับ จะเกิดมา เป็นเทวดาฟ้า จะเกิดมาเป็นเทพนะครับ อย่างนี้ต้องลำสวยๆแล้วชาติหน้านะครับ โอ้โห ชีวิตดีขึ้น เจริญแล้วจะเป็นเทวดาฟ้า
การแห่นาคเป็นการเตรียมกาย วาจา ใจของผู้บวช โดยเดินรอบโบสถ์วนไปทางขวาจำนวน3รอบ หรือจะเดินวนพระเจดีย์หรือศาลาที่ทำพิธีขอบรรพชาก็ได้นะครับ เพื่อแสดงความเคารพในพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันเป็นการสำรวมจิต ก่อนเข้าไปพบพระพุทธเจ้า พระอุปัชฌาย์และคณะสงฆ์เพื่อขอเข้ารับการบวชครับ
กลับมาแล้วนะครับคุณผู้ชมแล้วด้านหลังเรานะครับ จะมีนาคแล้วดูชุดนะครับ แน่นอนว่ามันสีขาวเพราะว่า 1. สะอาด 2. มันบริสุทธิ์ แล้วสีแบบนี้นะครับจะแสดงก็ ลักษณะของจิตใจด้วยนะครับ ล้างจิตใจสะอาดบริสุทธิ์แล้วจะทำใจอีกไม่นานนะครับนาคต้องเป็นพระนะครับแล้วชุดก็ไม่มีอะไรมากนะครับสีขาวเข็มขัดก็มีด้วยนะครับแต่ไม่ได้แต่งตัวเยอะมากเกินไปนะครับเรียบง่าย และอีกหนึ่งพิธีในศาสนาพุทธเฉพาะงานบวชคือ นี่แหละการโปรยทานการโปรยทานเชื่อว่า พระพุทธเจ้าก่อนจะได้บวชนะครับ ต้องทิ้งปล่อยทรัพย์สินสิ่งของทุกอย่างเพราะว่าจะทำให้เรารู้สึกสนุกใจ แล้วจะรักษาจิตใจด้วยนะครับเราไม่ได้ยุ่งกับเงินกับทองอยู่แล้วนะครับเราจะเปลี่ยนเป็นพระซึ่งพระต้องดูแลจิตใจมากกว่านะครับ แต่เราก็เก็บได้ เอาละคุณผู้ชมจากเสียง ดนตรีดังมากก็ มันเงียบไม่มีเสียงเลยนะครับชาวบ้านกลับบ้านเรียบร้อยแล้วในโบสถ์นะครับก็จะมีหน้าครอบครัวและญาติสนิท ที่สำคัญคือพระ จะนำพิธีต่อไปนะครับก่อนจะได้เป็นพระนาคต้องท้องบทสวดนะครับ ได้ยินไหมมีแต่เสียงนกจิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่มีใครพูดเพราะว่าเป็นพิธีมงคลสำคัญมาก ดูได้แต่ห้ามพูด
จะเห็นว่าประโยชน์ของการอุปสมบทนั้นมีมากมายนานับประการ นับตั้งแต่การได้ทำหน้าที่ของพุทธศาสนิกชน ในการรักษาถ่ายทอดคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หรือเรียกว่าสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาครับ และไม่ว่าจะเป็นการบรรพชาหรือการอุปสมบท ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการทำหน้าที่ของกุลบุตรที่ได้สนองพระคุณบิดามารดา ที่หากบ้านไหนได้บวชลูกแล้ว ถือกันว่าเท่ากับช่วยให้พ่อแม่ได้บุญกุศลมาก ได้เกาะชายผ้าเหลืองไปสวรรค์ และเมื่อลูกได้เข้าไปอยู่ในวัด ได้ศึกษาอบรมในพระธรรมวินัยแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคนดี ประพฤติดี ทางกาย วาจา และใจ มีความเข้มแข็ง เป็นผู้มีสติปัญญา มีความรับผิดชอบทั้งต่อตัวเอง ครอบครัวและสังคม สามารถครองตน ครองคน ครองงาน ครองบ้าน ครองเรือน ได้อย่างมั่นคงและลงตัว
เอาละ นาคมรุต เปลี่ยนแล้วนะครับ กลายเป็นพระ มรุต ครับผม <laughs> จะทำบุญด้วยเดียวใช่แล้ว เพราะว่า นาคมรุตก็เป็นพระอยู่แล้วนะครับ เต็มเต็มพระแท้ แล้วเขาจะใช้ชีวิตจำวัด มาแล้ว แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาที่จะได้ศึกษางานบวชไทยนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิม มันจะสืบทอดศาสนาพุทธและ รักษาประเพณีด้วย ผมว่าเป็นประเพณีหนึ่งที่ศักดิ์สิทธิ์งดงามมากเลยนะครับ และคนไทยเชื่อว่าถ้าลูกชายบวช พ่อแม่จะได้ เกาะผ้าเหลือง ขึ้นสวรรค์ได้นะครับ และผมเชื่อว่าประเพณีงานบวชจะอยู่กับคนไทยตลอดไป ไม่มีวันตาย ไม่มีวันหายไป และทั้งหมดนี้คือรายการลุยสยาม สวัสดีครับ
แนะนำเรื่องราวที่น่าสนใจมาได้ทางเพจ Facebook ลุยสยาม และติดตามชมย้อนหลังได้ทาง YouTube Channel ของรายการแล้วพบกันนะครับ